เผยภาพจากดาวเทียมแล้วพายุลูกใหม่ไต้ฝุ่นโคนี่ สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีภาพล่าสุดเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่ที่ชื่อว่าโคนี่จากภาพถ่ายดาวเทียมก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เผยออกมาให้ดูกันชัดๆภาพจากดาวเทียมพายุไต้ฝุ่นโคนี่มุ่งหน้าเวียดนาม เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมพายุไต้ฝุ่นโคนี่โดยระบุว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา พายุไต้ฝุ่นโคนี่หรือ Goni ทวีกำลังขึ้นเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในช่วงบ่ายที่ผ่านมาความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางพายุเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นอตหรือมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกด้วยความเร็ว สิบเอ็ด นอตแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นจะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตรงมาทางประเทศเวียดนามต่อไป ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก ที เอ็น เอ็น News และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะครับและนี่ก็เป็นการเปิดเผยล่าสุดออกมามีการก่อตัวของพายุไต้ฝุ่นโคนี่ซึ่งกำลังทวีความแรงขึ้นเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นและจะพัดเข้าถล่มทั้งฟิลิปปินส์และเวียดนามเหมือนกับเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ้ที่ผ่านไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ fanfirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ